Chicco เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อพร้อมอบแห้งขวดนม ฆ่าเชื้อตามธรรมชาติและแห้งอย่างปลอดภัย ฆ่าเชื้อโรคภายใน 5 นาที มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% เลือกใช้งานได้ 2 รูปแบบตามความต้องการ ใหม่ แผ่นทำความร้อนเคลือบเซรามิก สามารถบรรจุขวดนมได้ถึง 6 ขวด และสิ่งของขนาดเล็ก ใช้งานง่ายด้วยปุ่มแบบสัมผัส เลือกโปรแกรมได้หลากหลาย ฆ่าเชื้อโรคพร้อมอบแห้ง ฆ่าเชื้อโรคอย่างเดียว หรืออบแห้งอย่างเดียว สามารถเลือกตั้งเวลาได้ตามต้องการ ปกป้องเชื้อโรคยาวนาน 24 ชั่วโมง อบแห้งอย่างมีประสิทธิภาพ อบแห้งผ่านแผ่นกรองที่มีประสิทธิภาพสูง เครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดโปรแกรม ขวดนมพร้อมใช้งานโดยปราศจากหยดน้ำและความชื้น ทำความสะอาดง่าย สัญญาณแจ้งเตือนเมื่อมีคราบตะกัน แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนแผ่นกรอง ตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุด 2 ชั่วโมง Chicco Steriliser with Dryer เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อพร้อมอบแห้งขวดนม